สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชานันโคตมะ ชื่อเล่นชื่อน้องอิ๋วค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาชมสวนของน้องอิ๋วแล้วค่ะ มื้อนี้น้องอิ๋วสิพาเราชมสวนเกษตรแบบผสมผสาน อ่ามีหยังแหน่พาอ่าพี่ติ๋วชมแหน่ค่ะน้องอิ๋วค่ะ
จ้ะ
อันนี้มันแปลงผักอิหยังน้องอิ๋วนี่
นี่ครับ อันนี้แบ่งผัก หรือเสื้อ
ผักบุ้งติลูก
บุ้ง
โอ้ผักบุ้ง
บักบวบ
ไป อันนี้ผักหอมจ้ะ
จ้า
ถ้าตาหนูอยู่รถ
อันนี้ผักหอมแม่นบ่
พาลูกไปนะ
อันนี้ผักหอมใหญ่แล้ว
ค่ะ อืม
โอ้ย
อัน อันนี้น้องอิ๋วก็สิปลูกตอนเวลา อ่า หลังเลิกเรียนแม่นบ่ลูก
จ้ะ
โอ้ อันนี้ก็เป็นเด็กน้อยที่ อ่า ขยันเด้อค่ะ กตัญญู เวลาเลิกเรียนก็สิมาช่วยผู้ปกครองทำสวนแปลงผัก มีรายได้ดีบ่ลูก ขายได้เงินซุมื้อบ่ค่ะ
บางเจ้าก็ได้น้อยอยู่จ้ะ
อ๋อ บางเทื่อก็ได้น้อย บางเทื่อก็ได้หลายเนาะ
จ้ะ
ได้ค่าขนมบ่ลูก
ได้อยู่จ้ะ
โอ้ เก่งจังเลย ทุนมีผักอิหยังแหน่ เอาพา พาพี่ชมกระดูกลูก
พี่อิ๋วมีผักตรงนี้ด้วย
ต้องมาถามหน่อยมีผักกู
อืม พู้นน่ะค่ะ
ฝนหัวเจ้าเขา
บรรยากาศอันนี้พื้นที่บ่หลายเด้อค่ะ แต่ว่าจัดสรร จัดสรรได้ดีขนาด มีหนองน้ำพร้อม มีหนองน้ำพร้อม
น่าเอาไว้หดผัก
อ๋อ อันน้ำหม้องนี้เอาไว้รดผักติลูก
จ้ะ
ใน ในน้ำเรานี่ปล่อยปลาบ่
นี่ปลาอยู่จ้ะ พี่อิ๋ว
ปลาหลายบ่ลูก
เขาเห็นก็อะไรอยู่ตรงนี้ไปหน่อย
พู้นค่ะ หม้องนี้ก็บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
มันคืออะไรอ่ะ
ข้าวกำลังตั้งท้องค่ะ อันนี้ก็ปลา มีบัวพร้อมเด้อค่ะ อ้าว พาชมอีก น้องอิ๋วมีอันใดอีกลูก
นี่ตรงอ้อย
อ๋อ อันนี้อ้อย อ้อย อ้อยกินน้ำ อ้อยคั้นน้ำ หรือว่าอ้อยธรรมดาลูกนี่
โอ้ยธรรมดา
อ๋อ
พี่อิ๋วเขาผู้เห็นปลาอยู่นี่ด้วย
อ้อยธรรมดาเนาะ พู้นน่ะค่ะ จัดสรรไว้ดีแรง อันนี้เพิ่นก็ไถ ไถไว้ถ้าปลูกผักติลูกนี่
จ้ะ
พู้นเด้อค่ะ พื้นที่ก็บ่หลายปานใดเด้อค่ะ ประมาณหนึ่งงาน แต่ว่าจัดสรรได้แบบลงตัวค่ะ ตอนนี้แม่แดงก็กำลังเฮ็ดแปลงผักอยู่ค่ะ พู้น อู้ย เพิ่นจัดสรรดี น้ำท่าเพิ่นก็บ่อึดเด้อค่ะ อันใช้น้ำจากนี่ติลูกรด
จ้ะ
อืม บ่ได้ใช้น้ำประปาเนาะ
จ้ะ
ใช้น้ำธรรมชาติ อ่า เดินพาเดินชมเลยจ้ะ ปลูกต้นไม้อิหยังแหน่น้องอิ๋ว
ปลูกต้นกล้วย
อืม มีต้นกล้วยเนาะลูกเนาะ มีต้นกล้วย อันนี้กำลังเฮ็ดแปลงผักติค่ะนี่
จ้ะ
อืม
พี่อิ๋วไปด้วย
น้องอิ๋วขายเป็นบ่ลูก อันปลูกไว้น้องอิ๋วไปขายซอยแม่แดงจักเทื่อบ่
ไปดูจ้ะ
โอ้ ไปขาย ไปขายของก็เป็นเนาะ ดีให้ นี่เด้อค่ะ นักเรียน หนูอยู่ชั้นป.ใดแล้วลูก
ปสามจ้ะ
อ่า อันนี้ก็เป็นนักเรียนชั้นป.สามเองเด้อค่ะ ซอยผู้ปกครอง อ่า ทำสวนผักเกษตรผสมผสาน ได้ค่าขนมได้ อ่า ค่าเงินไปโรงเรียนเด้อค่ะ พอมีอยู่มีกินเนาะลูกเนาะ น้องอิ๋ว
จ้ะ
อันนี้ก็เจ้าของสวนผัก อันนี้กำลังกล้าผัก อันนี้ผักหอมเด้อค่ะ ผักหอมใหญ่ อันนี้ก็แปลงผัก
พี่อิ๋ว
แปลงผักกาดค่ะ กำลังสิเอาแปะ คุณค่ะ
หมุนมากินหมดบางหัน
อุ้ย เบิ่งเพิ่นเฮ็ดไว้งามค่ะค่ะ สวนแม่แดง อันนี้ก็บักบวบ ช่วงนี้ก็กำลังสิเกี่ยวข้าวเด้อค่ะ รถเกี่ยว รถเกี่ยวข้าวก็มาแล้ว ฤดูการเก็บเกี่ยวมาแล้ว น้องอิ๋วอันนี้บักบวบหยังลูก
แม่บ่ได้บอก
อ่ะพาพี่ชมก็ดูบักบวบอีหยัง คืองามแท้ อุ้ย
ตายหมดแล้วไม่ได้โหดน่ะ
อ๋อจ้ะ บ่ทันได้รดน้ำเนาะ อันนี้บักบวบเหลี่ยมเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง บวบเหลี่ยมของเฮา พู้นน่ะค่ะ อุ้ย หลาย
พี่อิ๋วตรงนี้ก็มี
เยอะเลยค่ะ อุ้ย เยอะเลย
พี่อิ๋วตรงนี้ก็มี
ไหนลูกตรงไหนก็มีครับ อู้ อันนี้ อันนี้ผลโตเลย ไหนไหนหนู หนูยกขึ้นมาให้ดูหน่อย อุ้ย ผลใหญ่มากเลย อ่ะ พา พาไปชมหน่อยลูก มีอะไรอีก มีอะไรอีกคะ ทางนี้มีอะไรเนาะนี่ คุณค่ะ บรรยากาศชายทุ่งตอนแลงๆ สวยงามค่ะ ปลูกกล้วย อันนี้เพิ่นก็สิปลูกกล้วย รอบบริเวณพื้นที่ข้างๆเด้อค่ะ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ปลูกต้นไม้ เป็นอุโมงค์ต้นไม้ อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นดู่ค่ะ ต้นประดู่ ข้างๆนี่ก็จะเป็นทุ่งนาข้าว เฮ็ดแบบผสมผสานค่ะ เฮ็ดแบบผสมผสาน โดยใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ กะพื้นที่ก็บ่หลายเด้อค่ะ แต่ว่า อ่า ปลูกผักหลายชนิดค่ะ ปลูกเต็มนี่ก็ได้กินได้ขาย ได้เลี้ยงชีพได้ค่ะ คุณค่ะบรรยากาศ มีสระน้ำ รดน้ำจากธรรมชาติค่ะ บ่ได้ใช้น้ำประปายาก ต้นทุนการผลิตก็บ่หลาย พออยู่พอกิน เฮ็ดแบบนี้ก็มีความสุขดีคือกันเด้อค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็กำลังสิเข้า เข้าสู่หน้าหนาวแล้ว ก็เตรียมเฮ็ดแปลงผักแปลงหญ้ากัน อ่า ชายทุ่ง แบบบ้านบ้านเด้อค่ะ กับการเกษตรผสมผสานบ้านเรา ได้เลี้ยงชีพเจ้าของได้อย่างมีความสุขค่ะ อ่า สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามผู้รับชมเด้อค่ะ โอกาสหน้าสิมาถ่ายทำมาเล่ามาเว้าสู่กันฟังใหม่เรื่องการเกษตรเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
บาย มีไม่ไหล
ยามปลาข่อนติลูก มีปลาข่อนบ่
นี่ไงปลา
มีปลาสักตัวไหมดูสิ
มีโตน้อย
มันโตน้อยติลูก น้ำมันไหลมาแต่ไสนี่
ไหลมา ไหลมา
โอ้ เป็นตาปลาหลายแท้เบิ่งแหน่ อู้ ปลาเยอะมาก
อุ้ย ไม่ได้
ปลาเยอะมาก
ใครลงไปมันจะเจอคนเหรอ?